สวัสดีครับผมพี่น้องมื้อนี้ มาพ้อกับทิดหนวดคือเก่าครับผมทิดหนวดพาพี่พาน้องมากิน ตำตีนไก่ครับผมมื้อนี้ เห็นคุณพี่ เพิ่นติดตามใน TikTok มาเพิ่นอยากกิน ตำตีนไก่ จัดจักหน่อยพี่น้อง มาครับ มาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ ผักหลายอย่างครับพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งพี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ผักก็มียอดกระถินผัก แล้วก็มีผักอ่อนมานำครับผักชี ผักโหระพา บักเขือพวง แล้วก็มะระ นิดหน่อยพี่น้องมันเหลือแล้วก็บักเขือครับผม เอาครับพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายเฮา จวด ยาวๆๆครับ มาเด้อมากินนำทิดหนวดครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้องตีนไก่มาดาม สื่อมาตีนงามๆเลยพี่น้อง ตีนแรกครับผมขออนุญาตเด้อ แต่อีตนมาดามครับ แต่งหน้าจบเจือ ลูกตื่นจ้อย ย่าน FC มาดามขึ้นหอดว่าจะเอาเพิ่นเข้ากล่องนำ ลูกชายบ่เป็นใจเลยครับ ผักหลายครับ มื้อนี้ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆกับทิดหนวด แซ่บพี่น้อง อย่านั่งเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องหาแนวมากิน พร้อมกันกับทิดหนวดครับ กระดูกหน่อยมันบ่คายดอกพี่น้อง บดเข้าไปก็ เสียเวลา เสียงแขวเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อครับ บักชีลาวพี่น้อง ใส่กับขนมจีนหนึ่ง ยวด เข้ากันลองซอง ทำยังไงไปเลย สดน้ำน้ำกรดไป ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ผักหลายครับพี่น้อง ให้มาดามไทยให้พี่น้องเอ้ย ลูกชายก็จังแม่นครับ ที่ให้แม่เข้ากล้องแม่ก็บ่ได้ จังใดกับ FC มาดามก็จะหนีไปไสเด้อครับ มีโอกาสมีจังหวะ มาดามสิได้เขามาทักทายพี่น้องอยู่ดอกครับ คันเอามานั่งกินน้ำก่อน มือบ่อยู่ซื่อๆครับลูกชาย มาละ ใส่มือเลยได้พี่น้องนะ ยังแซ่บ น้ำนัวพี่น้องเอ้ย เสียงแขวดังดีพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มครับคลิปเนี่ย มาดามซื้อมาเป็นโลสูเทือตามเครื่องโล เลอะเลยเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก เอาครับพี่น้อง ตีนนี่ทิดหนวดขอปิดดากครับ ให้พี่ให้น้องคือเก่าพี่น้อง แถมเสียงแขวอีแนทอีแนท ลูกชายก็เอื้อนนำพี่น้องเอ้ย เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ พาพี่พาน้องมากิน ตำตีนไก่ครับผมกับขนมจีนพี่น้องแล้วก็ผักหลายอย่าง ขอให้พี่ให้น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทิดหนวดนำเด้อครับผมอย่าลืมครับผมที่สำคัญ กดหมากกะโลงให้ทิดหนวดนำครับพี่น้องหรือว่ากดกระดิ่งนั่นแหละครับผม ซอยเป็นกำลังใจให้ทิดหนวดกับมาดามได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับ สุดท้ายนี่ขอให้พี่ให้น้องสู่คู่สู่คนพ้นโรคพ้นภัยห่างไกลสิ่งอันตรายคือเก่าครับผมทิดหนวดขอลาไปเพียงส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ